ก็กราบสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับผมผมไปเห็นใน community กลุ่มมานั่นเองนะครับผมกับเจ้านี่เลยครับเป็นคอนเทนต์ใหม่ในเกมนะครับกับนี่เลย Rich Ball นั่นเองนะครับผมที่บอกเลยว่าผมเห็นในกลุ่มเนี่ยเขาได้ของดีเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเองนะครับก็คือนำกุญแจนะครับมาเปิดนะครับเพื่อที่จะรับรางวัลนั่นเองเนาะโดย ของเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเห็นเขาเปิดกันเยอะมากนะครับส่วนวิธีการหานะครับกุญแจนะครับเพื่อสำหรับนำมาเปิด Rich Ball นะครับผมก็ ต้องนี่ครับเติมนะได้นะครับสอง สองกุญแจนะครับแปดกุญแจและก็เก้ากุญแจนั่นเองนะครับในราคาสามสิบห้าบาทนั่นเองวันนี้ผมจะมาเปิด Rich Ball ตัวนี้นะครับผมทั้งสอง ไอ ดี และ ไอ ดี หลักและ ไอ ดี เด็กนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเริ่มต้นกันที่ ไอ ดี หลักกันเลยดีกว่านั่นเองครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกานั่นเองนะครับ Let's go ครับก็ทำการซื้อแพ็กเกจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Rich Ball นะครับไหนดูซิอันนี้ได้รับโบนัสจากการซื้อนะครับ ขออนุญาตแปด แปดอันได้ปะคนอื่นเขาได้แปดกันเยอะ แปดกันเยอะคนอื่นเขาได้แปดกันเยอะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มา ขอสักแปดแจได้ไหมครับไปครับหมุน ออกมาเป็น โอ้โหสองกุญแจโอ้โหไอดีหลักผม มาทุกคนมาเปิด Rich Ball กันนะครับผมแตะหนึ่งครั้งเพื่อลุ้นนะครับครั้งที่หนึ่งครับ เราเปิดกล่องไหนดี วันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์สีฟ้ามา ออกมาเป็นอะไร อะไร ปรับเขาให้ออกมาเป็นโอ้โห ทองหนึ่งแสนกับ เพชรสองร้อยโอ้โหคนอื่นเขาได้การ์ดเขาได้จี้อีกสักรอบสิสีฟ้าอีกรอบอ่ะผมเชื่อเลยสีฟ้าว่าวันศุกร์สีฟ้าเฮ้ยแต่เพชรไม่แตกแต่ทองมาครับ เพชรไม่แตกแต่ทองมาครับโอ้โหเดี๋ยวนะ หมื่นเพชร ทำไมกูเห็นคนอื่นเขาได้ดีกันจังวะ Rich Ball เนี่ยฮัลโหล โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอีก ไอ ดี หนึ่งกันนะครับผม let's go ครับก็ทำการซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี รองนะมาทุกคน ผมเชื่อว่ามันต้องได้ ผมเชื่ออุ๊ยได้ของดีอยู่นะได้ทอยหน้าหลังแล้วอันนี้ผมเชื่อไว้ทุกคนว่า มันต้องได้ของดี แปดกุญแจเก้ากุญแจ ออกมาเป็น สองกุญแจแย่โอ้กูเป็นอะไรเนี่ยโหลไม่ได้ทำบุญหรอวันนี้ อ่ะ สีเขียวมั่ง สีเขียวมรกตนำโชคได้ไหมเงินออกครับเพชรไม่นิ่งเพชรยังนิ่งเพชรยังนิ่งโอ้โหจะบอกแล้วกูได้แต่เงิน โหลกูเห็นคนอื่นเขาได้แต่ของดีสีแดงมั่ง โอ้โหได้กันแล้วได้ทองแล้วออกมาเป็น เกลือทั้งสองไอดีเลยเหรอจริง โอ้เกลือทั้งสองไอดีเลยอ่ะโอ้กูจะลอง ก็น่าไปดูใน community มาอีกครั้งนะครับผมกับแพ็กนี้เลยครับผมเขาบอกว่าของดีเนี่ยออกเยอะมากครับไม่เกลือเลยกับจี้ดาร์กนะครับในราคาหกสิบเก้าบาทเฮ้ยมันจริงเหรอ SAKDAWAVE ก็จัดดีครับรออะไรนั่นเองนะครับผมหกสิบเก้าบาทแบบนี้ไม่มีที่ไหนแล้วนะครับผมกับแพ็กจี้เครื่องราง dark มาถึงด้วยกันสาม สามชิ้นป่ะเออสามชิ้นนั่นเองนะครับผมอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาครับ มาทดลองไงให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็นยังไงนั่นเองนะครับผม let's go ครับ กล่องแรกนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาครับไอดีเด็กอ่ะต้องการอ่ะต้องการเกาะลอยฟ้านะ ต้องการเกาะลอยฟ้าเออออกไหม เปิดมา ชิ้นแรกว่าไง สีทองอรามเปิดออกมาเป็น อุ้ย โอ้บาชิ้นแรกกูก็กุมขมับเลยฮะ ไม่ได้ใช้ครับผมชิ้นนี้มาชิ้นต่อมา ถ้ามีคนอื่นเขาดวงดีวะหรือว่าวันนี้มันไม่ใช่วันของผมวะแต่คลิปที่แล้วนะฮะ ยังไง โอ้ยอุปกรณ์เขียนแบบ ที่สุดท้ายแล้วนะ ออกของดีหน่อยไม่ได้หรอพี่ชาย ขอเถอะ ขอเถอะ อุปกรณ์เขียนแบบตึกลอยฟ้า มีแล้วอ่ะโอ้ เกมทำไมทำกับเราอย่างนี้ โอ้โห ดูดี โอ้โหไม่ได้ใช้สักอัน โอ้โหแล้วได้ซ้ำด้วย ทำไมอ่ะมัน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 ดวงดีตั้งแต่ตอนที่เราสุ่มได้ตำนานสองสองตัวสามตัวอันนี้ก็ได้ได้ได้จากสุ่ม อันนี้ก็ได้จากสุ่มทำไมอ่ะมันหมดดวงแล้วเหรอเกมโอ้โหใจร้ายมากโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ไอ ดี หลักกันนะครับผมว่าผมจะได้อะไรนะครับ let's go ครับโอเคทุกคนทำการเติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ ไอ ดี หลักนั่นเองโหเสียงแผ่วจากคลิปที่แล้วก็หนักหนานะมายังจะเกลืออยู่ในคลิปนี้นะ ออกมาเป็น ออกมาเป็นแคปหน่อย ออกมาเป็น ยังไงออกมาเป็น ออกมาเป็น มาสามอันแล้วทำไมคนอื่นมันได้ดีกันจังวะ ผมทำบุญด้วยอะไรเนี่ยวันนี้ มา เมียนที่สี่นี่ก็ล่องนะเฮ้ย โอ้โหกูจะกรีดโอ้โหหมดคำสิว่าวชิ้นที่ห้าไหมเพื่อนวู้ฮู้เหมือนเดิม copy paste เป๊ะทั้ง ไอ ดี หลัก ไอ ดีรองโอ้โหก๊อปกันมาติดติดเฮ้ยไหนดูดิมันมันบอกไหมในนี้โอ้มันบอกนี่โอ้คนหนึ่งเขาได้สี่อันบนห้าอันบนหกอันบนกูได้สองอันสามอันล่างห้าอันล่างโอ้โหจะรั่วโอ้โหจะรั่วท้อเลยฮะแบบนี้ผิดพลาดตั้งแต่เปิดกุญแจแล้วกูได้ออกของอะไรแบบนี้เนี่ยเออถอใจว่ะก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับเปิดจี้ดาร์กนะครับผมหกสิบเก้าบาทนะครับใครได้อะไรมาเนี่ยก็คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับผมโอ้ยท้อตั้งแต่คลิปที่แล้วคลิปนี้มาก็ท้อกว่าเดิมอีกเออไว้เจอกันครับผม let's go บ๊ายบายครับ